คุณกำลังจะได้เห็น SUV ที่น่าทึ่งที่สุด เท่าที่ BMW เคยสร้างมานี่คือ BMW X9 ปี 2026 สุดยอดแห่งความหรูหราที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณเกี่ยวกับการขับขี่อย่างสิ้นเชิงถ้าคุณชอบดีไซน์ ล้ำสมัย ประสิทธิภาพระดับสุดยอด และเทคโนโลยีที่เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟคุณมาถูกที่แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ Auto Studio ถ้าคุณหลงใหลในรถเหมือนเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และดูวิดีโอให้จบเพราะตอนท้าย เราจะสรุปให้คุณตัดสินใจได้ว่ารถคันนี้ คู่ควรกับโรงจอดของคุณหรือไม่ มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้ BMW X9 ปี 2026 พิเศษขนาดนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก X9 ดูทรงพลังโฉบเฉี่ยว และดูดันกว่าที่เคยตัวรถมีขนาดใหญ่กว่ารุ่น X7 ทั้งยาวกว่าและกว้างกว่า พร้อมกระจังหน้าไต่คู่ดีไซน์ใหม่ ที่มีไฟเลดส่องสว่างเพิ่มความล้ำสมัยแบบไม่เหมือนใครเส้นสายตัวถังเรียบหรูล้อแม็กขนาด 23 นิ้ว และมือจับประตูแบบฝังเรียบเนียน ใต้ฝากระโปรงคือความแรงระดับเทพ รุ่น M60i มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo 4.4 ลิตร ให้กำลังถึง 715 แรงม้า และยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่รวมแรงบิดจากไฟฟ้าเข้ากับสมรรถนะของ BMW ได้อย่างลงตัวอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 3.6 วินาที SUV คันนี้แรงไม่แพ้รถสปอร์ตเลย เปิดประตูเข้ามาภายในแล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในเล้าสุดหรูเบาะหนังพรีเมียมไม้แท้ และไฟตกแต่งรอบห้องโดยสารที่สามารถปรับได้เองหน้าจอ Infotainment ขนาด 14.9 นิ้วเชื่อมต่อกับจอดิจิทัล 12.3 นิ้วแสดงผลชัดเจนเต็มตาใช้ระบบ Android 9 ใหม่ล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมผู้ช่วยเสียง AI ที่ฉลาดขึ้นและระบบนำทางแบบเสมือนจริง เบาะแถวหลังก็ไม่น้อยหน้าเบาะแบบกัปตันที่ปรับเอนได้หน้าจอควบคุมเฉพาะที่นั่ง หลังคาพาโนรามาสกายเล้าเลดและระบบความบันเทิงหลังรถด้วยหน้าจอ 8K และลำโพงระดับไฮเอนจาก Bowers Wilkins ไฮไลท์อีกอย่างคือระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 Personal Pilot Level 3 ที่สามารถขับขี่เองได้บนทางด่วน พร้อมระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ และควบคุมความเร็วด้วย AI อย่างปลอดภัย ระบบความปลอดภัยก็มาเต็มทั้งระบบเบรกฉุกเฉิน เตือนจุดอับสายตากล้องรอบคัน และระบบช่วยจอดที่สามารถจดจำและย้อนกลับเส้นทางการจอดได้ ระบบช่วงล่างแบบถุงลมพวงมาลัยล้อหลัง และระบบขับเคลื่อน4ล้อ X-Drive ช่วยให้การขับขี่ราบรื่น มั่นใจไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางเขา พื้นที่เก็บสัมภาระก็จัดเต็มเมื่อพับเบาะลงจะมีพื้นที่มากกว่า 90 ลูกบาศก์ฟุต เรียกได้ว่า พร้อมลุยทริปยาวๆกับครอบครัวหรือจะใช้ในชีวิตประจำวันก็สะดวกสุดๆ แล้วสรุปคือนี่คือรถที่ควรค่าแก่การครอบครองหรือไม่ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่รวมทุกอย่างไว้ทั้งความแรงเทคโนโลยีความหรูหรา และความโดดเด่น BMW X9 ปี 2026 คันนี้คือคำตอบมันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือคำประกาศของ BMW ว่า เราคือผู้นำตัวจริง ขอบคุณที่รับชมจนจบถ้าคุณชอบเจ้าสัตว์ร้ายหรูหราคันนี้ เหมือนกับเราอย่าลืมกดติดตาม Auto Studio เพื่อรับชมรถรุ่นใหม่ๆ แบบจัดเต็มอีกเพียบฝากคอมเมนต์ไว้ว่าอะไรคือฟีเจอร์ที่คุณชอบที่สุดแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัย และขอให้คุณรักรถเหมือนที่เรารักเสมอ